เบลล่าหายเหนื่อย หลังเรตติ้ง พรหมลิขิต พุ่งโอดคิวถ่ายโหดจนต้องพักงานแสดง ออกปากว่าหายเหนื่อยกันเลยสำหรับนางเอกสาวหน้าหวาน เบลล่ารานีแคมเปญ หนึ่งในแสดงนำละครเรื่อง พรหมลิขิต เรียกว่าตอนนี้กระแสยังคงปังต่อเนื่อง ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี อย่างเมื่อวานนี้ วันที่ 1 พฤศจิกายน เรตติ้งสูงถึง 7.1 กันเลย รวมถึงกระแสโซเชียลก็เป็นที่พูดถึงอย่างมาก ล่าสุดเจอสาว เบลล่า ก็ได้เผยถึงเรื่องนี้ว่าหายเหนื่อยหลังเห็นเรตติ้งละครสูง ก่อนหน้านี้มีหวั่นใจเพราะทิ้งช่วงไปนานกลัวคนจะลืม สำหรับตนที่เรตติ้งยุคนี้ของละครสูงขนาดนี้พอใจแล้ว เพราะคนหันไปดูย้อนหลังเยอะและมีสตรีมมิ่งด้วย ดีใจหากซอฟต์พาวเวอร์เรื่องพรหมลิขิตกลับมาอีกครั้ง เหมือนเรื่องบุพเพสันนิวาส เพราะเป็นความตั้งใจของละครที่สอดแทรก เชิญชวนคนไทยกลับมาสวมชุดไทยไปตามสถานที่ท่องเที่ยว ออกปากยินดีรับงานถ้าอีเวนต์รุม หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งที่ยอมเล่นตัวละครหลายตัวในเรื่องเดียว เรื่องนี้ถ่ายโหด 150 กว่าคิวตอนนี้ตัดสินใจพักงานละครไปก่อนยาวๆ แต่ปีหน้ามีโปรเจกต์จ่อรออยู่แล้ว ด้านสุขภาพดีสุดๆ เพราะได้พักหลังปิดกล้องละคร แถมสาว เบลล่า เตรียมเป็นเจ้าภาพกฐินใหญ่ณวัดกลางบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีวันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายนนี้ โดยครั้งนี้ตนลงไปดูแลเองทุกขั้นตอน เพื่อนำปัจจัยไปบูรณะวัดมีโรงทานกว่า 100 โรงทาน เชิญชวนไปร่วมบุญกันเยอะๆ ส่วนธุรกิจร้านขนมเตรียมรีโนเวทปรับโฉมใหม่หลังเปิดตัวได้ไม่นาน กลัวคนเบื่อจะได้ไปถ่ายรูปเล่นและกินของอร่อยกัน มองยุคนี้มีรายได้ทางเดียวไม่ได้ คนก็ไม่รู้จะมีชื่อเสียงอีกนานแค่ไหน เลยต้องหาอะไรทำไปด้วยเพื่ออนาคต สำหรับงานผู้จัดงานเบื้องหลัง เบลล่า ยอมรับสนใจแต่ตอนนี้บารมียังไม่ถึง ต้องสะสมประสบการณ์ไปก่อนในอนาคตได้เห็นแน่นอน นายเอนเตอร์เทน